ภาคธุรกิจของเชียงใหม่ก็พยายามที่จะปรับตัวเพื่อการอยู่รอดหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ปรับตัวแล้วแต่หลายแห่งตัดสินใจว่าไปไม่รอดต้องหยุดการประกอบกิจการ เนื่องจากแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวค่ะ
สภาพรถบัสนำเที่ยวขนาด สี่สิบ ที่นั่งจำนวน สิบ คัน ของบริษัททัวร์แห่งหนึ่งในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ มีสภาพฝุ่นเกาะและบางคันหลังคาเริ่มผุพังเสียหาย เนื่องจากถูกจอดทิ้งไว้นานกว่าหนึ่งปี เจ้าของบอกว่าหลังจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยว จึงต้องหยุดกิจการ นอกจากนั้นยังมีรถตู้โดยสารที่ใช้รับส่งนักท่องเที่ยวก็ต้องหยุดดำเนินกิจการไปด้วยเช่นกัน
ธุรกิจของผมธุรกิจรถเช่ารถบัสเช่านี้จอดสนิทมาปีกว่าแล้วก็คาดว่าจะจอดอีกประมาณสองปีธุรกิจที่เราได้กระทบจากโควิด สิบเก้า น่าจะมีสามปีครับผมค่าใช้จ่ายจริงๆตอนนี้ก็คือเราปลดพนักงานออกหมดทุกตำแหน่งแล้ว save ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คืองดจ่ายค่าภาษีรถไม่ต่อทะเบียนรถไม่ต่อ จี พี เอส ไม่ต่อประกันไม่ต่อทุกอย่างให้ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์ค่าใช้จ่ายเดียวที่เราเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือค่าใช้จ่ายของไฟแนนซ์ที่ไฟแนนซ์ให้เราจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยแต่ไม่ลดต้นเลยครับผม
เช่นเดียวกับ Phoenix Adventure Park ซึ่งเป็นสถานประกอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยและร้านกาแฟในตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีสภาพเงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยว ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่การแพร่ระบาดรอบแรก ประสบภาวะขาดทุนมาโดยตลอด แม้จะปรับรูปแบบกิจการและลดราคาค่าบริการลงกว่าร้อยละหกสิบเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในประเทศแต่ก็มาประสบกับการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า รอบที่สองอีก บางวันไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียว แต่มีภาระค่าใช้จ่ายวันละเกือบ สองหมื่น บาท จนต้องลดพนักงานลงจาก ห้าสิบ คน เหลือเพียง ยี่สิบสอง คน หากภายในเดือนมีนาคมนี้ สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ก็จะต้องปิดกิจการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
อาทิตย์เราก็ควรจะหยุดหนึ่งวัน หยุดไม่รับลูกค้าเลย อาจจะเป็นวันอังคาร หรือช่วงที่เป็นสัปดาห์เนี่ยครับเราจะหยุดก่อน เพราะว่าเพราะว่ามันมีแต่รายจ่ายนะครับพูดตรงๆเราไม่มีรายรับเลย ตอนนี้ก็ต้องหาวิธีว่าจะทำอย่างไรให้ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด
อุปนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการท่องเที่ยว แม้ประเทศไทยจะสามารถเปิดประเทศอนุญาตให้มีการเดินทางและท่องเที่ยวได้บ้าง แต่การท่องเที่ยวแบบการรักษาระยะห่าง ก็มีผลต่อการตัดสินใจมาเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทำให้ธุรกิจหลายประเภทไม่สามารถกลับมาเปิดดำเนินการได้ ความหวังจึงต้องพึ่งวัคซีน แต่ในระหว่างที่ยังรอคอยวัคซีน ภาครัฐต้องมีมาตรการออกมาเพื่อประคองเศรษฐกิจ จนกว่าจะกลับมาฟื้นตัว
คือการกระตุ้นท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยเราทำมาโดยตลอด จากราคาต่างชาติเมื่อก่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยแพ็กเกจวันหนึ่งขายอย่างช้างเนี่ยขาย สองพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้เราลดเหลือแค่ สามร้อย รวมดอกไม้รวมกิจกรรมต่างๆของช้างเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ไม่ได้เท่าที่ควรนะครับไม่ได้ตามเป้าเท่าที่ควร เพราะว่าพอเจอโควิดมารอบที่สองเนี่ยนะเหมือนนักท่องเที่ยวไม่ไม่มีความมั่นใจที่จะเที่ยวมากนัก แล้วก็ผมคิดว่าในเรื่องของ cash flow สภาพคล่องของแต่บุคคลด้วย เพราะมันกระทบไปทุกทุกส่วนนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่ก่อนการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวมากกว่า สิบ ล้านคน โดยเป็นคนไทยกว่า แปด ล้านคน และนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกกว่า สอง ล้านคน สร้างรายได้มากกว่า สองแสน ล้านบาทต่อปี แต่การแพร่ระบาดทำให้แทบไม่มีนักท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบหนัก ที่ยังเหลืออยู่ก็คอยประคองธุรกิจให้รอด และหวังให้มีวัคซีนเข้ามาโดยเร็ว เพื่อให้การท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิม